กลุ่ม ที่ก่อตั้งโดยคุณประยูรนะครับคำคำเรืองนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ บ้านหนองบัวนะครับหมู่ที่สองตำบลงิมนะครับอำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยครับเป็นเป็นพนักงานนะครับ ซึ่งได้เข้าไปช่วยเหลือแนะนำนะครับในเรื่องของกระบวนการการผลิต ซึ่งขั้นตอนในการที่ เขามีการคัดเลือกนะครับว่ามีการคัดเลือกไปเป็นไปจะได้มาจะไดนะครับ คำว่าสุราเนี่ยบางคนได้ได้ยินก็ คิดว่ามันจะเกี่ยวมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอบายมุขนะครับแต่จริงๆแล้วกลุ่มนี้บ่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องอบายมุขนะครับสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องกลุ่มนี้ก็คือ กระบวนการขั้นตอนนะครับแล้วก็สิ่งที่เข้ามาเสริมทับก็คือเรื่องของสมุนไพร นะครับกระบวนการขั้นตอนเนี่ยเป็นการคัดสรรแล้วก็มีกระบวนการวิธีการทำเนี่ยยังยังประณีตนะครับละเอียดประณีตนะครับอ่าเป็นเป็นส่วนที่ทำให้ อ่า ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาเนี่ยครับเอาไปช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกาย นะครับบำรุงร่างกายเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับอันเนี้ยนะครับเพราะว่า ก่อนที่จะมาเป็นสุราเนี่ยครับเขาจะมีการนำมาสมุนไพรนะครับที่เอาองค์ความรู้นะครับที่เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับเอามาใจปรับยุคประยุกต์ใจนะครับแล้วก็เอาไปเป็นส่วนผสมของสุรานะครับซึ่งมีความแตกต่างจากสุราจากที่อื่นนะครับสุราจากที่อื่นเนี่ยอาจจะมีส่วนผสมอย่างเช่นอาชานอ้อยพวกนี้นะครับที่มันอาจจะบอกค่อยมีประโยชน์แต่ของเขานี่นะเขาใจประโยชน์จากสมุนไพรเนี่ยถึงสามชนิดด้วยกันนะครับในแต่ละชนิดนะฮะถ้าบรรยายสรรพคุณนี่มันจะยาวไปชั่วโมงเนาะเนาะนะครับซึ่งยกตัวอย่างง่ายๆนะครับส่วนประกอบที่เป็นสมุนไพรเนี่ยนะครับสมุนไพรนะครับก่อนที่มันจะมาเป็นลูกแป้งในกัน มีส่วนผสมของของสุราเนี่ยครับ เป็นเป็นสุรา <coughs> เป็นเป็นสุราที่ผสมส่วนส่วนผสมของสมุนไพรซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ อ่า สมุนไพรพื้นบ้านก็นี้ไล่ตั้งแต่ขิงข่าตะไคร้ นะครับพริก ดีปลีนะครับปิดปิ้วแดงนะครับจันจีจันจันจีจันบาน จันแดงจันขาว
กูดตั้งเก้า
กูตั้งเก้าเทียนตั้งห้านะครับ มีแหมก็
ข่าขิงตะไคร้
อ่าครับอ่ามันเยอะจนมันเยอะจนอันอ่ามันเขาจำแทบจะมาได้นะครับว่ามันมีสาวสามชนิดด้วยกันนะครับเอาแต่ละอย่างครับนะฮะแต่ละอย่างนะครับมันจะเป็นสมุนไพรที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขับลมก็ดีการห้ามเลือดก็ดีนะครับการทายการระบายก็ดีนะครับการหักรักษาโรคกระเพาะก็ดีนะครับการสลายนิ่วก็ดีนะครับเดี๋ยวเบอร์เฮ้ยตีเวลาเขาดื่มสุราไปเนี่ยหรือไปจิบสุราเป็นเป็นกระสายเนี่ยครับนะฮะ ไปกระตุ้นทำให้เลือดลมในร่างกายของมันเดินดีนะครับซึ่งตัวนี้ครับกลุ่มกลุ่มนี้นะครับก็เลยได้ได้ได้มีการ คิดค้นนะครับแล้วก็เอาภูมิปัญญาที่มีทั้งหมดครับเอามาเอามาเอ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 าส่วนผสมนะครับซึ่ง เอาสมุนไพรมาเอามาทำส่วนผสมเนี่ยครับแล้วก็เอามาทำเป็นแป้งนะครับแป้งยีสต์เนี่ยฮะที่จะเอามักมักที่จะเอามาเป็นสุราแบบเนี้ยนะครับสุราแบบเนี้ยนะครับสุราแบบเนี้ยนะครับซึ่งอยู่ในขวดเนี่ย ซึ่งตรงเนี้ยนะครับสุราตรงเนี้ย อ่าเขาบ่ได้ เขาบ่ได้เน้นนักในเรื่องของการดื่มเป็นอาจินนะครับแต่เขาจะทำในเรื่องของอ่าการดูแลสุขภาพนะครับคือปกติเนี่ยอ่า คนบ้านเขานี่จะเป็นเกษตรกรเป็นหลักนะครับเกษตรกรทำไร่ทำสวนนะครับตรากตรำทำงานหนักนะครับซึ่ง อ่าบ่มีเวลาในการดูแลร่างกายนะครับจะสังเกตว่าทำงานมาหนักๆนะครับร่างกายมันจะอ่อนจะเพลียเนาะนะครับจะอ่อนจะเพลียแล้วก็คนบ้านเฮานะครับเวลาจะจะบำรุงร่างกายเหมือนกับคนในเมืองก็เนี่ยต้องไปซื้ออาหารเสริมเนาะซื้ออาหารเสริมครับที่มีราคาแพงๆน่ะนะครับมาบำรุงร่างกายให้มีเกิดพลังเกิดร่างกายที่แข็งแรงนะครับแต่นะครับกลุ่มเขาเนี่ยครับใจภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยนะครับใจสมุนไพรนะครับไปมักผสมแล้วก็กลั่นออกมาเป็นสุราแล้วก็จิบเป็นกระสายนะครับกินแค่หนึ่งองคุลีเนาะนะครับหนึ่งองคุลีนะครับองคุลีก่อนกินข้าวตอนเจ้าตอนแรงนะครับทำให้เลือดลมในร่างกายให้มันเดินดีสะดวกนะครับในตรงนี้มันก็จะรักษาไว้ตัวคือหนึ่งนะครับทำให้ผิวพรรณผ่องใสนะครับโรคนิ่วโรคไตที่บางครั้งดื่มบางครั้งเขาดื่มน้ำดื่มอย่างไปเนี่ยครับ <coughs> ก็ก็จะไปช่วยสลายนิ่วนะพวกนี้นะครับจะไปช่วยสลายนิ่วนะครับ เลือดที่มันคลั่งนะครับมันคลั่งอยู่ที่ไหนเนี่ยมันจะมีตัวยังยังปิดปิ้วเนาะนะครับจะไปเป็นการย่อยหรือว่าการสลาย สลายลิ่มเลือดอะไรอย่างต่างๆครับอันนี้เป็นสมุนไพรบำรุงร่างกายดูแลนะครับยังจะขาดนะครับจะขาดก็มีส่วนผสมตรงนี้ทำให้อย่างครับอ่าเกิดกำลังวังชานะครับยกตัวอย่างเช่นจ้างตัวไหนนะครับตีมันเวลาเปิดเอาไปลากไม้ไปทำงานนะครับเปิ่นก็จะเอายาข่านกะเอาบอระเพ็ดกะนะครับไปซอยไปหั่นตากแดดนะครับอ่าเอาไปต้มเนาะเอาไปฮื้อไปฮื้อจ้างกินนะครับจ้างไก่อันเนี้ยมันเนี่ยครับตีมันอย่าไปจนนะครับมันไม่ได้ได้กินเนี่ยมันจะแข็งแรงนะครับมันจะแข็งแรงมากๆนะครับก็คือ ได้ได้นำมาส่วนนี้นะครับมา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 ส่วนผสมของเกิดเป็นสุราชุมชนที่มีเอกลักษณ์นะครับด้วยสมุนไพร นะครับแต่เขาบ่ได้แนะนำให้กินเป็นอาจินนะฮะอันนี้เขาตลาดของเขาก็คือ เอ่อคนที่ฮักสุขภาพนะครับฮักสุขภาพนะครับบ่ได้กินแบบอาจินนะฮะ ส่วนตะกอนนะครับเนาะนะครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาเปิ่นทำเนี่ยเป็นเปิ่นทำสุราพื้นบ้านเนี่ยเปิ่นจะใส่ถุงก็แซวๆเนาะนะครับถุงแซวๆก็ใส่ขวดธรรมดาก็ได้นะนะครับอ่าก็ก็คือเอาทำกันภายในชุมชนนะฮะกินกันภายในชุมชนดูแลร่างกายคนภายในชุมชนนะครับซึ่งสกรยังแบบแพร่หลายนะครับ ยุคนี้สมัยนี้ครับอยากจะค้นติดห้าสุขภาพอ่ายังปอปอประยุทธ์เนี่ยครับเปิดก็เห็นว่าน่าจะไม่การนะครับดูแลเรื่องสุขภาพของคนบ้านเฮานะครับที่เปิ่นบ่มีสตุ้งสตางค์ไปซื้ออาหารเสริมราคาแพงๆมากินให้ร่างกายแข็งแรงเนี่ยนะครับก็ได้ใจสูตรเนี่ยครับมามาทำเรื่องของสุรากันชนซึ่งมีส่วนผสมของสมุนไพรมาจิบมาดื่มกันเพื่อจะดูแลเรื่องสุขภาพให้เกิดอ่า อ่าร่างกายที่แข็งแรงนะครับสมบูรณ์ขึ้นอ่าและสมัยก่อนนะครับเนาะมีการทำแล้วก็มีการพัฒนานะครับสมัยก่อนนะฮะ อ่าเขาบ่มีสแตมป์นะฮะบ่มีสแตมป์เนาะก็เขาก็ไปทำในเรื่องขออนุญาตจากกรมสรรพสามิตนะครับอ่าคือมีสแตมป์เนาะที่อากรสแตมป์อย่างถูกต้องตามกฎหมายแถมบปอครับเขายังมีโลโก้นะครับโลโก้นี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของของอ่าของกลุ่มเขาก็ว่าได้คือมีโลโก้ในเรื่องของ ขุนงิมนะฮะมีโลโก้ยังขุนงิมนะฮะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าไอ้แผ่นตีเป็นสติ๊กเกอร์เนี่ยฮะเขากำลังจะมีการพัฒนาฮือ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 ดีขึ้นคือหมายความว่าจะฮือมีพลาสติกหุ้มนะครับเพราะว่า
บ่ไข่งามเนาะ
เอ่อมันบ่ไข่งามตัวสีสันก็บ่บ่ดูดีตัวแถมอย่างหนึ่งเขาก็จะทำเรื่องของอ่าอ่า story นะครับใส่บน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 ปากขวดเนี่ยนะห้อยไว้สักหน่อยว่าอ่าสุราเนี่ยมันเป็นสุราที่ผสมสมุนไพรนะครับบ่ได้ทำเพื่ออ่ากินเมาอย่างเดียวนะนะครับอันนี้ทำเพื่อสุขภาพนะครับสมัยก่อนนะฮะทำจุกแบบเนี้ยนะครับจุกเอ่อสมมาตรนะครับ
มันเป็นขาขาเก้า
ครับ จุกฝาฝาพลาสติกนะครับซึ่งเวลาเขาใส่ไปเหมือนๆเนี่ย
มันจะเด้ง
ไอ้สุราเนี่ยก็จะมีการระเหยนะครับแล้วก็มันปฏิบัติสนิทมันจะมันจะมันจะไหลออกมาตัวเองนะครับ <coughs> มันจะไหลออกมาตัวเองนะครับเนี่ยถ้าไปเจอเนี่ยครับแตะออกมาเนี่ยมีกลิ่นนะฮะไหลเลยฮะเนี่ยเนี่ยฮะอันนี้คือมันบสนิทนะครับทำให้คุณคุณค่าทั้งอ่าทั้งทั้งนี่มันหายไปตัวเองมันจะมันจะหดหายไปตัวเองนะครับ ก็เลย มีการแนะนำนะครับ
มัน
<coughs> มีการแนะนำให้ทำฝาใหม่ ฝาแบบนี้แบบอ่าฝาฝาเบียร์ฝานะครับปิดยังสนิทเลย
บ่ซึมเลยนะ
ครับอ่าบ่บ่ซึมครับบ่ซึมนะฮะตอนนี้บ่ซึมนะครับคนอ่าการคน ย้ายก็จะง่ายแล้วก็บ่บ่บ่เสียหายต่อสินค้านะครับอันนี้คือที่เขาได้เข้าไปจูกันแนะนำและการทำนะครับซึ่งเรื่องการตลาดก็ดีนะฮะเรื่องการตลาดนี่ตอนนี้ก็ขยายจากพื้นชุมชนในบ้านหนองบัวเนาะนะครับออกไปสู่อำเภอรอบนอกอย่างเช่นจุนก็จังคำก็ในตัวจังหวัดกานะครับสำหรับผู้หักหักสุขภาพในเรื่องของสุรากลั่นผสมสมุนไพรเนาะนะครับอ่าครับอันนี้อันนี้ก็ผมก็ได้ได้นำนำเสนอยังยังอีก่อนนะครับ
ครับผมก็ขอ กราบเท่าผมกำเนาะแนะนำมาจาก สุรากันชุมชน มันเกิดมามาได้เนาะ มันสงสัยจะเกิดมาเมียพระพุทธเจ้าละเมีย นายพรานนายอย่าง มัน จะอู้เรื่องสุรากันชุมชนเนาะมีนายพรานคนหนึ่ง สองคนผัวกับเมีย
ครับเป็นนก
ไปเดินป่าแล้วก็ ไปป้าใส่ อันนกมันไปกินน้ำ ห่วงตีอันโกนไม้ นกนั่นมันจะ กาบพริกน้อยดีปีจันจีจันบ้านฉปะแบบเขานั่นน่ะเอามากินก็มาม่วน มาร้องเพลงคนอันอย่างกินก็มาเต้นมาล้ำ
มันเต้นนะ เออ
ทีนี้ก็นายพรานนั่นก็ไปพอ เลยน่ะเฮียนแบบมา
อืม
เฮียนแบบมาก็เอามา มาทำอยู่เนี่ยมาทำจากผมเนี่ยผมก็เฮียนแบบจากนายพรานคนนั้นน่ะ คือว่า เอามากินพริกน้อยดีปีจันจีจันบ้านมันบ่มีพิษมีภัยอ่ะ
ครับ
เอามากินผมมาเรียนแบบมาก็ คือว่าสุราเนี่ยกลายเป็นมา แต่ก่อนนี่มันมีชื่อ
ครับ
เป็นเลยหน่อยใส่ชื่อว่า สุราปูชุกับยาลาเนี่ยเป็นนายพราน
อุสุกัญญาลา
อ่าปูชุกับยาลาเป็นโรคปลาคือว่ามันน่ะสุรา
กลายเป็นสุรา
กลายเป็นสุราผมก็มาเรียนแบบตอนแรก
ครับ
ก็มันจะมีหากไม้เนาะ มีพริกหน่อยดีปีจันจีจันบ้านตีตะไคร้หอมบัวหอมเทียม
ครับ
จะข้านเบิงวรเพชรผมก็ไปเก็บเอาในป่าในเขามาทำเอามาทำเป็นสมุนไพรแต่นี่ถ้าโมดดีกินได้แก้ล้มแก้กัดต้องเสียบต้องได้
ครับ
เลยนะเอา เอามาเข้ากันครับตัวนี้เอามาตัวนี้สองขีด
มาผสมกับแป้ง
ข้าวแป้งสิบมัด
สิบมาเท่ากับสิบกิโล
แล้วก็เท่ากับสิบกิโลเราเอามาผสมกัน ผสมกันก็มาอุก อุกได้สามวัน สามวันก็เอาออกแล้วก็เอามาแปลงเหล้า ตัวนี้ลูกหนึ่ง ต่อเข้าห้าลิตร เข้าห้าลิตร
น้ำห้าลิตร
น้ำห้าลิตร ก็คือว่า ได้เหล้า ห้าขวดเนี่ย
ได้เราห้าขวด
ครับได้เหล้าห้าขวดเอามากิน
นี่สุราครับ
บ่มีพิษมีภัยบ่มี การแปลกปลอมอย่างผมทำแบบว่าสมสมุนไพรพื้นบ้านของ
เดี๋ยวเรา
เท่าโกโลมอน
เดี๋ยวเราไปดูครับเนาะแต่ละตัวครับอย่างเช่นขิงข่าจะไคร้นะครับหอมเตียมเนาะหอมเตียมจากข่านนี่นะครับอ่าอัน
ครับ
อ่าหาก <coughs> หากอย่างก็หากมะเขือแจ้ดำ
ห้ามเขียดแจ้ดำดำ
มะเขือแจ้น้ำดำนี่นะครับ
ครับ
อ่า อ่าแล้วก็จะมีโกดตั้งเก้าเตียนตั้งห้า
ครับ เตรียมตั้งห้า
นะครับพริกไทยนะครับพริกไทยดำพริกไทยขาวนะครับหมูนี่จะเป็นสมุนไพรที่เปลี่ยนประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้นเลยนะครับนี่นะนะครับเอามาเอามาเพิ่มผสมเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ย
พริกไทย
<coughs> จะแก้หมดครับแม้กระทั่งการการลดคอเลสเตอรอล นะครับการลดคอเลสเตอรอลได้นะครับลดเอ่อเนี่ยตัวนี้นะฮะไม่ใช่ว่ากินเพื่อจะอันไปเมาอย่างเดียวนะครับนี่นะนะครับกินเพื่อเป็นเป็นกระสายนะครับอ่าทำให้ เวลาเขากินกินกระสายในวันหนึ่งเอ่อคาบหนึ่งเนาะต่อองคุลีนะครับองคุลีนิ้วเขาเนี่ยนะนะครับข้อหนึ่งเนี่ยครับ
ถ้ากินนัก
ทำให้เลือดลมมันเดินดีเดินสะดวกนะครับกินหนักกว่าเมา
กินนักก็เมาเนาะ กินน้อยก็เป็นยา
นะครับอ่าเป็นอันนี้จะเป็นยาครับเลือดครับล้มนะครับเนาะฮะอ่าเป็นกระสายยานะครับเป็นกระสายอาหารเนาะครับเนาะเป็นกระสายยานะครับทำให้ร่างกายเขาเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับกระชุ่มกินแล้วกระชุ่มกระชวยนะครับอ่าบ่ง่วงเหงาหาวนอนนะครับกินแล้วก็ทำให้ร่างกายมี อ่ามีแฮงในการที่จะต่อสู้กับงานหนักต่อไปกันเนาะนะครับ อันนี้ก็คือที่มาที่ไปของสุราอ่าสมุนไพรพื้นบ้านชุมชนของบ้านหนองบัวเขานะครับ
สุราเนี่ยมันมาหลายพันปีแล้วเนาะ
ครับครับ
บ่ฮู้ว่ามาได้
ตั้งให้เจ้า